สวัสดีครับ นะครับเฮ็ดกับข้าวกินครับผม ตำพริกเฮ็ดกับข้าวครับ นี่ครับหนุ่มโรงงานครับผม หาผ้าห้องแล้วนะเสียงดังอยู่ เสียนี่ใส่ปะเนี่ย ครับ ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับพี่น้องครับ ครับตำ ขั่วหมูครับผม
พี่กิ้งอันนี้โอ้พี่กิ้งถ่ายเปีย
อืม นี่นะ
ผสม แซ่บอ่ะ อันนี้
นะครับ หนุ่มโรงงานครับผม ไม่อย่างมากมายหรอกครับ เฮ็ดกับข้าวกินเองครับ นี่ครับขั่วหมูครับ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน พอดีเพิ่งเลิกงานครับ พี่น้องเฮ็ดงานอยู่ฝั่งใดก็ เม้นบอกกันได้เด้อครับ จะได้ไปเล่นนำครับผม ฝากคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปครับ แต่บ่ค่อยมีเวลาหรอกครับพี่น้องครับ เฮ็ดงาน โอ้ข้างเทิงตาแซ่บแท้น้อผู้สาวข้างเทิงนะครับไอจามจามอยู่ครับคอกๆอยู่ ผู้ใดครับ โอ้เขาเฮ็ดเป็นกับข้าวเป็นตาแซ่บเดะกลิ่นหอมปุ๊บมาเลยหิวปุ๊บมาพร้อมแล้ว
เอาไอ้นิ้วอันหน่อยบอกน้าก็มีมันหนาบ่ทีเลย ว่าถามหน่อยครับมันแม่
ถอดคลิปเลย ไม่พอ
นี่ครับน้อง ก็จะตำบักหุ่งนะครับผม กินข้าวหลังเลิกงานครับ
คอนเทนต์ อืม โอ้น้าไปสิบบาทอันเมื่อหาบาทได้ไงคือบอกว่า
ว้ายแพงคักเด้อเขาไปซื้อพี่อาร์ตก็ สองหน่วยห้าเนาะเขามาขายเราหน่วยละห้าบาทแล้ว
ด้วยหาบาทได้ไงอันเราเอ้ย
เศรษฐกิจแพงแพงพี่น้อง งานก็หายากเอ้ย
เมคือปอกใส่หั่นเออ
ครับ ครับ อันนี้ก็จะตำบักหุ่งกินนะครับผม ครับความหมูครับผม
เส้นอยากว่าพอดี
นี่ครับพริกแกงผมก็ตำแล้วแล้วนะครับผม
โอ้ สิ พอไหม
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ผมตำพริกแหลกแล้วนะครับผมนี่ครับ พริกแกงของเราครับผม แกงขั่วครับ ครับ ตั้งกระทะครับ
กระทะอยู่นี่
ครับตั้งกระทะแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง เป็นสูตรครับ ขั่วพริกก่อนนะครับ
หอมหอม
นี่พี่น้อง เฮ็ด เอาตัก เอา ไปเด้ โอ้ หมูลงไปครับ ไอ้ ไปกินครับหลังเลิกงานครับ บ่ต้องอิหยังมากมายดอกครับ ผมอาจจะถ่ายนำเฮ็ดกับข้าวนำนะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เติมน้ำลงไปแล้วครับ เติมน้ำเร่งแก๊สครับ นี่ครับ มาเด้อ แซ่บๆกัน หนุ่มโรงงานสาวโรงงานครับมากินนำกันครับอยู่ระยองครับ ปลวกแดงครับผม ครับ รอมันสุกครับ
เอาแล้ว
นะครับปรุงครับพี่น้อง น้ำปลาครับ อ่ามายังพอ บ่จางครับผม ผมชูรสตัวไหนเนาะ
เอาไหมคะ
เกลือครับ ปรุงครับผมใส่น้ำปลาหน่อยนึงครับ ครับหอมหอมน้ำปลาครับผม ครับ อันนี้ก็ผงนัวนะครับย้ายออกมาให้ได้บ้านครับผม พอดีมาทำงานระยองครับแต่ก็ผู้สาวไปกับเขาหอมไปแล้ว ผู้สาวยื่นขึ้น เวลาจะบายเป็นเป็นคุณปุ๊บว่าครับพี่น้อง
ว้าย
ว้าที่จังนะพี่น้อง ขอตัวขอไปใส่แบบนี้นะครับ ครับจังหน่อยนึงครับผม ปิดไป ที่อย่างวะ คนครับผมคนมนุษย์ครับ กะเพราครับผมกะเพรา
อีตู่ อีตู่ไทบ้านเราเด้อครับ
ยี่หอมดีแท้แม่
อั่น มาระยองต้อง อั่น เอิ้นกะเพราครับ อยู่บ้านเอิ้นอีตู่ไทย
มาระยองต้องบอกไทยนะครับ เขาลาวก็บ่ฮู้เรื่อง
อั่น ไปสั่งข้าวบ่แม่นว่าสั่งข้าวจ้าวเด้อครับ ต้องสั่งข้าวสวย
ต้องข้าวสวยเท่านั้นครับเขาบ่ฮู้เรื่องครับ คน
ซิมบ่ ซิมบ่ ใส่ไปแล้วคือหอมแท้ล่ะ
มีซอสมันต้องมีซอส
ขาดซอสนัว
อืม
หนักน้ำปลาเหลือ
บ่บ่บ่พอดี
อืม พี่น้องเอ้ย
จางอยู่ เอา ปรุงครับ เวลา จะทุ่มเนาะพี่น้องเอ้ย สี่ทุ่มเกือบครึ่งครับ ตำบักหุ่งครับเสียบดากแท้มื้ออื่นน่ะ เออ ครับ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องผู้บ่าวผู้สาวโรงงานครับทางระยองทางชลบุรีมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง กินข้าวนำกันนะครับครอบครัวอั่นซอกันเองครับ
อีเขย่าแม่
ครับใส่มะนาวลงไป
สมบ่
แล้วแต่เลยเหรอแล้วแต่เชฟ
ตำบ่รู้เรื่องเดะเนี่ยตำซื่อ
โอ้ สูตรใดสูตรมันนะครับผมบางคนก็ตำเสร็จก็ใส่เครื่องนะครับ ครับ
โอ้
ผงนัวครับผม
สูตรนี้ใส่ฮอดรสดีครับ
ฮะ
เมื่อกี้เนี่ยน้ำตาล
โอ้อันสูตรสูตรอย่างยายตอกแตกเลยใส่น้ำตาล รสดีอยู่ซั่น
อันอันนี้อย่างเนี่ย
ผมก็
ปลาร้า
ปลาร้าอีสานครับถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นปลาแดกนะพี่น้อง
แกงเลยเธอ
เอาตัดทิ้งรสนี่อัน อืม
เธอต้องอัดคลิปก่อนครับ อีหยังเลยเนาะ
ครับเบิ่งปลาแดกมาที่บ้านครับมาที่บุรีรัมย์ครับผม
แกบ่ได้เทื่อเนี่ย
อืมปลาแดกบุรีรัมย์หอมว่ามันให้เป็กพี่น้องเอ้ย ไปกินปลาแดกอึ่งบ่บ้านผมเฮ็ดปลาแดกอึ่งเด้พี่น้อง เอ้า เบิ่ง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  หอมกรุบเลยเหมือนข้างของอยากนำแล้วเตี่ย เบิ่งเด้อพี่น้องเป็นตอนเลยเว้ย จั่วอังจังครับ
เนี่ย
อืม
มีเงินสด มีเงินไทยมันมีในทุนนี่วะ
โอ้เบิดปีทุกมันนี่มึงอะ
อืมหอมคัก
ของกูเบิดแล้ว กินไปซื้อยาสูบเซเว่นน่ะ
อืม
ใส่หลายบ่เค็มเด้นี่
ต้องหลายก็ได้
ใส่น้ำปลานิดหน่อย
เร็วๆมีวะ
ทุกมื้อนี้ก็จ่ายได้แล้วเซเว่นน่ะ
ถ้าตอนแรกกูเติมโทรศัพท์เป็นแบตโทรศัพท์มีหน่อย
อ๋อ
บ่มีเงินสดมีแต่เงินโอน
ถ้านั่นล่ะโอนใส่ TrueMoney ได้บ่จักร้อยหนึ่งเนี่ย
ได้
บ่ได้จักซอง
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง น้ำลายแตกเลยผมมาพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำปลาเนี่ย ใจเย็นเด้อ อ่ะใส่
อีกบ่ นี่ครับ โรงงานเอ็นซีน่ากิน
พอยัง
ครับ
ปลาแดกมันเค็มเด้
พร้อมรับประทานครับผม มาพี่น้องโอ้ยรถก็เสียงดังเนาะพี่น้องเนาะ อืม ครับ ขอน้องกันเดี๋ยวผมขอซิมเมอร์นะครับพี่น้อง
ตำบักหุ่งเผ็ดคัก
คำใหญ่ๆเบิ่งนะพี่น้องนี่ใส่ไปเบิ่งนะคำใหญ่ๆครับ
แซ่บบ่นะ
แซ่บ
หัว
อืม
แซ่บ
ครับพี่น้อง
เหมือน
หัวหนู
อาหารการกินครับ คำใหญ่เบิ่งอืม อืม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับผม